พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรี Thanipol Sangpaksa นะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะมี เรื่องราวนะครับที่ได้มาจากคำถามของเพื่อนๆในเพื่อนๆแฟนเพจ Facebook นะครับ เกี่ยวกับประเด็นของ กฎหมายแรงงานนะครับผม ก็ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องของค่าชดเชยนะครับ ซึ่งเขาก็ได้เล่าเรื่องราวของเขาว่านะครับ เขาทำงานเป็นหน้าที่เป็นเจ้าที่ดูแลแมนชั่นหรือหอพักนะครับ ได้ประมาณ 30 ปีแล้ว นะครับ ต่อมาเนี่ยเจ้าของหอพักเนี่ยจะขายหอพักให้กับบุคคลอื่นนะครับ ก็เลยบอกว่าจะเลิกจ้างเรานะครับ เราก็เลยจะถามว่านะครับ เราจะได้เงินชดเชยหรือเปล่านะครับ ถ้าได้เนี่ยจะได้กี่เดือนนะครับ แล้วจะได้เงินหรือสิทธิใดๆเพิ่มตามกฎหมายแรงงานหรือเปล่านะฮะ หรือต่อมาเนี่ยหากว่าเกิดเรามีสิทธิ์ได้เนี่ย ปรากฏว่าเจ้าของหอพักเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายเงินอะไรก็ตามเนี่ยให้เราเลยแม้แต่บาทเดียวนะฮะ เราจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับผม ในกรณีนี้นะครับคำถามแรกก็คือเรามีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยหรือเปล่านะคำตอบก็คือได้นะครับ เพราะว่านะครับเราถือเป็นลูกจ้างและ ถูกเลิกจ้างโดยที่เราไม่ได้มีการกระทำความผิดใดๆนะครับผมนายจ้างเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับเรานะครับผม กรณีที่ว่าเราทำงานเนี่ยติดต่อกันเกิน10 ปีขึ้นไปนะครับผมเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยเนี่ยนะฮะไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างอัตราสุดท้ายนะฮะ300 วันนะครับ ตามพรบคุ้มครองแรงงานนะครับผม ส่วนในกรณีที่ว่าเจ้าของหอพักเนี่ยเขามีการบอกเลิกจ้างนะฮะ ถามว่าเราจะได้เงินอย่างอื่นเพิ่มไหมนะครับ เราก็อาจจะได้เงินเป็น เงินทดแทนในการบอกกล่าวล่วงหน้านะครับผมในกรณีที่ว่าเขาไม่ได้บอกกล่าวเราล่วงหน้า ก่อนนะครับผมเขาก็ต้องจ่ายเงินส่วนนี้ให้เราด้วยนะครับ ส่วนถ้าโอเคเราทราบแล้วว่ามีสิทธิ์ดังนี้นะฮะปรากฏว่านายจ้างเนี่ยเขาไม่ยอมจ่ายฝ่าฝืนไม่ยอมจ่ายนะครับผม ตัวของเรานะฮะก็มีสิทธิ์ที่จะนำเรื่องเนี่ยยื่นต่อพนักงานตรวจแรงงานในท้องที่ที่ตัวเองนะฮะตั้งอยู่นะครับทำงานอยู่นะครับ เพื่อที่จะให้มีการสอบสวนข้อเท็จจริง แล้วก็เรียกนายจ้างเนี่ยเข้ามาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับผมเนาะก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องของ การจ่ายค่าชดเชยเนาะ มีการเลิกจ้างแล้วเนี่ยก็ต้องจ่ายให้กับลูกจ้างไปตามนั้นนะครับผมนะฮะ ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ